การผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ CLSA ประเทศไทยนั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะคุณปรินค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ได้ข่าวว่า
ว่า
เนี่ย CLSA อะไม่
ครับ
ขยาย retail แล้วใช่ไหม
มีอะไรนะครับพูดดังหน่อยนะครับไม่ได้ยินเสียงพี่ม่อน
<laughs> ได้ข่าวว่า CLSA อะไม่ขยาย retail แล้วใช่ไหม
อะไรนะครับไม่ได้ยินเลยพี่
โอ้โห อ่ะคุณปิงอะคุณปิงอยู่ไหนเนี่ย
เสียงกล้องเสียงกล้อง
อ๋อเสียงกล้อง
เสียง
อ่ะเสียงกล้องอ่ะเดี๋ยวพี่ม่อนจะพูดช้าๆได้
CLSA ทำไมนะพี่
ข่าวว่า CLSA อ่ะไม่ขยาย retail แล้วใช่ไหมคะ
อ๋อโถนั่นข่าวเก่าพี่เพราะไม่จริงๆแล้วธุรกิจด้าน
เก่าอะไรเมื่อเช้าเอง
โถไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คือว่าเป็นความเข้าใจผิดของบางท่านคือตอนแรกเนี่ยที่เราพูดถึงเรื่อง retail ที่เราจะทำตอนแรกใช่ไหมครับนานแล้วสักปีกว่าที่ผ่านมาเนี้ยเราก็ได้มีการพูดคุยก็เป็นนโยบายทางฝั่งบริษัทแม่จีนที่เขาอยากจะขยายธุรกิจทำด้านรายย่อยแต่เป็นรายย่อยที่มีคุณภาพในแง่ของเป็น high net worth นะครับเป็น high net worth individual เป็น private wealth อารมณ์นั้นนะครับเจ้าของกิจการ
<laughs> ค่ะ
ครับแต่เผอิญตรงในแง่ของการคุยกับบางบริษัทที่เราคุยกันไว้เนี่ยมันก็จบลงไปแล้วตอนนี้ในตัวดีลเนี่ยมันก็มีลูกค้าที่เป็นเจ้าของบริษัทบางคนที่มันเป็นลูกค้าเราที่เราสามารถ ทำดีลด้านบริษัทกิจได้นะครับใช่ไหมครับอย่างที่เราเห็นมีการทำพวก placement block มากขึ้นทำเรื่องเกี่ยวกับ IPO มากขึ้นทำเกี่ยวกับด้านบริษัทกิจมากขึ้นทำตัว private placement ในการเพิ่มทุนมากขึ้นตรงนี้ครับที่เราพยายามจะทำเข้าไปซึ่งลูกค้าบางคนก็เป็นลูกค้าที่ซื้อขายหุ้นในตลาดได้แต่เป็นเจ้าใหญ่เป็นเจ้าของกิจการคือไม่ใช่ retail รายย่อยในแง่ของรายย่อยเหมือนหยวนต้าทำหรือกินเองทำไม่ใช่แนวนั้นนะครับ
อืมค่ะมิน่าตอนที่สิ้นงวดอ่ะครึ่งปีแรกอ่ะพี่เห็น CLSA อะดันมาอยู่อันดับ3เลย
ครับผมก็จริงๆแล้วลูกค้าเราในแง่ของกองทุนในประเทศเราก็ได้เพิ่ม
ค่ะ
market share ให้กับลูกค้าสถาบันในประเทศไทยรวมไปถึงลูกค้าที่เป็นสถาบันต่างประเทศเนี่ยถึงแม้ว่าปีนี้จะซื้อขายเมืองไทยน้อยลงก็จริงแต่ว่าเราก็มีสัดส่วนในแง่ของการตลาด market share ที่ได้ลูกค้าต่างประเทศมากขึ้นนะครับและปีนี้อย่างที่ผมเคยพูดให้พี่ม่อนฟังกับแฟนคลับพี่ม่อนฟังนะครับว่าปีนี้ทางฝั่งจีนเนี่ยเขาก็มาลงทุนบ้านเรามากขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นเทรนด์เนี่ยก็คือว่านักลงทุนจากประเทศจีนแผ่นดินใหญ่แล้วก็ฮ่องกงเนี่ยมันจะมีเทรนด์ที่มาเมืองไทยสูงมากขึ้นซึ่งตรงนี้เราก็มองว่าจะเพิ่มด้านการตลาดหรือด้านวานิชธนกิจนะครับในแง่ธุรกิจตรงนี้กับทางประเทศจีนประเทศฮ่องกงได้มากขึ้นด้วยครับ
ค่ะ อืมค่ะค่ะอ่ะก็ยังขยายธุรกิจต่อเนื่องอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็เทรนด์ก็ยังดีอยู่แต่ยอมรับว่าการแข่งขันก็สูงนะครับเพราะว่าเมืองไทยก็มีบริษัทคู่แข่งเก่งๆหลายคนแล้วก็จริงแล้วถามว่าในแง่ของ commission rate หรืออะไรก็แล้วแต่ก็มีแรงกดดันจริงๆอุตสาหกรรม ธุรกิจหลักทรัพย์นี่ก็เป็นธุรกิจที่แข่งขันกันสูงแล้วก็ค่าคอมมิชชั่นเอยหรือในแง่ของกฎหมายจะเป็นตัว MiFID ที่มาจากฝั่งอังกฤษฝั่งสหราชอาณาจักรเนี่ยเขาก็นั่งกดดันในแง่ของเรื่องกฎหมายเรื่อง
ค่ะ
regulation พอสมควรนะครับว่ากองทุนสถาบันจะจ่ายเงินให้กับโบรกเกอร์ยังไงก็ต้องมีความชัดเจนมากขึ้นตรงนี้ครับมันก็กดดันอุตสาหกรรมเยอะเหมือนกัน
อืม อืมค่ะค่ะอ่ะแล้ว CLSA จะเน้นในเรื่องราวของการลงทุนแล้วก็พัฒนาทางด้านไหนล่ะ
จริงๆใช่ครับจริงๆเรายังเป็นบริษัทหลักทรัพย์ที่ยังให้คุณค่ากับบทวิเคราะห์ที่ดีใช่ไหมครับบทวิเคราะห์บท
อืม
report research ที่ดีและการซื้อขายหุ้นในแง่ของเป็นโบรกเกอร์ sales trading ที่ดีแล้วก็ในแง่ของวานิชธนกิจเนี่ยซึ่งมาต่อยอดว่าเราสามารถทำได้มากขึ้นนะครับเราก็สามารถทำในแง่ของเอาบริษัทเข้าตลาดหลักทรัพย์อย่างทำตัว
อืม
WHA Utility and Power แล้วเรากำลังทำตัวน้ำตาลบุรีรัมย์ตัวกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานในตัวโรงไฟฟ้าน้ำตาลบุรีรัมย์เนี่ยก็กำลังจะเอาเข้าตลาดหลักทรัพย์ในช่วงต้นสิงหาคมด้วยนะครับ
ค่ะ อืม อืม
ก็จะเริ่มทำพวก IPO พวกนี้มากขึ้นเช่นเดียวกับการทำงานด้านเป็นผู้ให้คำแนะนำทางการเงินหรือการลงทุนที่จะพานักลงทุนจีนเนี่ยมาลงทุนในบ้านเรามากขึ้นนะครับ
ค่ะ แล้วบีกริมไปช่วยเขาด้วยหรือเปล่าล่ะ
ก็ มีการคุยกันนะครับแต่ในที่สุดแล้วอาจจะเป็นเรื่องราคาหรือเรื่องไซส์หรือเรื่องหลายอย่างก็เลยยังไม่ได้เข้าไปร่วมในตอนนี้แต่ว่าอนาคตผมเชื่อบีกริมกับเรามีโอกาสทำงานร่วมกันแน่นอน
อุ้ยไซส์เขาตั้งหมื่นล้านนะคุณปริน
ใช่ครับแต่มันก็เป็นเรื่องราวเป็นเรื่องการเรื่อง market เรื่องไซส์เหมือนกันในบางตัวเพราะบางทีจีนเข้ามาเขาต้องการไซส์ใหญ่บ้างไซส์มากบ้างอะไรบ้าง
อ๋อแล้ว BR ไม่ไซส์เล็กกว่าเหรอฮะ
BR เป็นดีลที่เราทำช่วยบริษัทกลุ่มน้ำตาลบุรีรัมย์อยู่แล้วนะครับเราก็
ค่ะ
อันนั้นไม่เกี่ยวอะไรกับบริษัทจีนอันนั้นเป็นอะไรที่ดีลของทาง CLSA ที่เราทำให้คุณอนันต์คุณเจ้าของอยู่แล้ว
อ๋ออ๋อเหรอบีกิม
อันนั้นไม่ได้เกี่ยวอะไรกับจีนใช่ครับ
บีกิมนี้แบบเล็กไปเหรอ
บีกริมไม่ใช่เรื่องเล็กไปหรือใหญ่ไปครับบีกริมจริงๆเป็นทั้งในแง่ของการยังมีการคุยกันอยู่เพียงแต่ว่าในแง่ตอน IPO เนี่ยเราคงไม่ทันที่จะมาร่วมนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วความสนใจตอนแรกก็มีครับเพียงแต่ว่าอาจจะเป็นเรื่อง
ค่ะ อืม
timing เป็นเรื่องจังหวะที่จีนเขาจะมาดูแล้วมาลงมันก็อาจจะยังเป็นทั้งเรื่อง timing เรื่องไซส์ของบีกริมผมว่าเป็นประเด็นที่บริษัทเขา300กว่าล้านเหรียญที่เขาเพิ่มทุนที่เขาเอาเงินเข้าตลาดรอบนี้เนี่ยผมคิดว่าไม่เล็กใช่แต่ว่าทางจีนเขาอยากได้ทีเนี่ยเขาอยากได้ไซส์แบบ 15% 20% ขึ้นไปซึ่งไม่มีไซส์พอให้เขา
อ๋อตายตายตายอ๋อพี่คิดว่า
แต่บริษัทดีมากครับบีกริมบริษัทดีมาก
เหรอพี่คิดว่า
ดีมาก
ราคาไม่แพงเหรอ16 บาทอะ
ผมใช่ครับราคาเขาไม่ถูกแต่ว่าเขาจะขายของก็คงไม่ใช่ของที่จะขายถูกเพราะจริงบริษัทเขามีโอกาสเติบโตเยอะ
ใช่พี่
ทั้งในภูมิภาคนี้ด้วยก็ผมก็ใช้เวลาแต่ว่า
พี่เห็นดีสูง
เป็นหนึ่งใน IPO ที่
สูงลิ่วเลยนะดีเขาอะ
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้ทำไมออกมาแบบสูงกันขนาดนั้นอะเนาะอ่ะ ค่ะได้ค่ะคุณปรินแล้วมีอะไรอัปเดตให้กับนักลงทุนฟังคะในมุมของคุณปรินวันนี้ค่ะ
ก็จริงๆเทรนด์ของนักลงทุนจีนที่มาเมืองไทยเยอะๆยังมีต่อเนื่องเราไปสัมมนาของงานโบอาฟอรัมที่เป็นงานใหญ่ที่ทางจีนเขาจัดร่วมกับทางกระทรวงต่างประเทศนะครับก็มีนักลงทุนจากจีนมาเยอะเหมือนกันในช่วงนี้อันนี้เป็นงานโบอาฟอรัมที่จัดเมื่อวานนี้กับวันนี้นะครับที่โรงแรมแชงกรีล่าก็เป็นจริงๆว่าเป็นงานที่ทางรัฐบาลจีนได้จัดที่เมืองจีนปกติอันนี้เป็นครั้งแรกที่จัดโบอาฟอรัม for Asia ที่เป็น Bangkok Conference นะครับก็เรียกว่า
ค่ะ
ก็ได้รับความสนใจสูงนะครับผมเห็นวันนี้ทางต่างประเทศจัดให้มีอดีตรองนายกประเทศจีนมารัฐมนตรีการค้าจีนมานะครับทางฝั่งไทยก็กระทรวงต่างประเทศท่านรัฐมนตรีก็ขึ้นพูดด้วยวันนี้นะครับแล้วฝั่งกลุ่ม CP ทางฝั่งคุณสุประชัยเจรวนนท์ก็พูดด้วยก็เป็นความร่วมมือกันที่ผมเชื่อว่าเขาต้องการจะเริ่มและ dialogue แล้วก็หาช่องทางที่จีนจะมาลงทุนในบ้านเรามากขึ้นแล้วก็แลกเปลี่ยนไอเดียกัน
อ่าอ่าค่ะค่ะนั่นก็เป็นแนวทางมีนักลงทุนบอกว่าโอ้ยใช่พี่ม่อนเห็นคนจีนฮ่องกงขนเงินมาลงทุนไทยเพียบเลย
ครับ
<laughs> ค่ะอ่ะแล้วของคุณปรินเองวันนี้เรื่องราวของทางด้านโคราชได้ข่าวหรือเปล่าอ่ะที่ครม.อนุมัติละเส้นทางโคราช
อันนี้ อ๋อครับผมว่าครม.คงมีหลายเรื่องต้องอนุมัติแต่เรื่องหลายเส้นทางในการสร้างทั้งรถรางสร้างทั้งถนนหนทางมอเตอร์เวย์เอ็กซ์เพรสเวย์บางปะอินอยุธยาเอ่ยมอเตอร์เวย์เอ็กซ์เพรสเวย์เอ่ยที่จะประมูล
100,000 อ่า ใช่ใช่ อืม
แล้วก็คงมีหลายโครงการนะผมว่านี่เป็นธีมใหญ่ที่เราเหลือเวลาอีก6 เดือนในปีนี้เนี่ยเราจะเห็นโครงการออกมาเริ่มประมูลมากขึ้นแล้วปีหน้าจะยิ่งมากขึ้นอีกด้วย
อืมข้อมูลนี้ฮะกลุ่มรับเหมาอะนะ
เพราะฉะนั้น ครับใช่ครับ
ก็ยังต้องตามกันไปนะฮะ
ใช่ ใช่ครับครับ
อ่าได้ได้ค่ะคุณปรินอ่ะคงหมดแล้วนะแต่มีเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
ใช่ครับ ครับขอบคุณ
กลับมายังอ่ะอ๋อคุณปรินมีข่าวเรื่องเพจอ่ะที่
ครับ ครับ
เรื่องหนี้สินเขาอ่ะเป็นยังไงบ้างอ่ะได้อัปเดตไหมฮะ
ผมว่าก็เป็นข่าวเดิมที่คนพยายามเอามาเล่นใหม่นะคือหนี้สินเขาเยอะจริงแต่ว่าถามว่าเขาจะรีไฟแนนซ์ได้ไหมหรือหาคนมาช่วยที่จะทำให้เขาได้ภาระหนี้ลดลงไหมก็มีคนพยายามจะช่วยอยู่หลายคนนะเราผมเชื่อว่าจริงๆแล้วเขาสามารถทำได้นะไม่ใช่เป็นอะไรที่เพราะว่าอย่าลืมว่าโอกาสที่เขาเติบโตทั้งในธุรกิจ
อ๋อ
ตัวการโอนของตัวมหานครแล้วก็ธุรกิจดีนันตลูฟ่าในอนาคตการเติบโตยังอีกเยอะนะครับเพราะฉะนั้นธุรกิจพวกนี้มันจะอยู่ในช่วงที่จังหวะลงทุนในช่วงแรกเนี่ยมันก็ในแง่ของ DE ก็สูงมากกว่าปกตินะครับแต่ว่าระยะกลางระยะยาวแล้วผมว่าเขาโอเคนะเพียงแต่ระยะสั้นคนก็จะกลัวกังวล เหมือนตอนตัว WHA ก็จะมีคนกังวลคนกลัวแต่พอ WHA ปลดภาระนี้ได้ก็เบามากขึ้น
อ๋อค่ะค่ะถ้างั้นไอการรีไฟแนนซ์อะไรต่างๆก็เป็นไปตาม
ครับ ครับ
process ใช่ไหมฮะ
ครับใช่ครับผมว่าถ้าคนจะลงทุนจะซื้อก็ต้องเริ่มตอนนี้ครับ
ทำได้ อ๋อเริ่มตอนที่ไม่แน่นอนใช่ไหม
ตอนนี้คนยังกังวลใช่พวกคนยังกังวลว่าไตรมาสหนึ่งขาดทุนไตรมาสสองยังขาดทุนอยู่ไตรมาสสามไตรมาสสี่น่าจะกำไรได้
อ๋อ อ่า ค่ะ
ก็เป็นอะไรที่ผมว่าถ้าจะซื้อหุ้นเนี่ยก็ต้องซื้อตอนจังหวะที่มันจะเปลี่ยนแปลงนะครับ
อ่าได้ได้ค่ะคุณปิ่นอ่ะ
ครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะก็คุณปิ่นก็สงสัยประชุมนะได้มีเสียงเล็ดลอดเข้ามาด้วยนะคะสำหรับรายละเอียดในมุมมองของ CLSA ประเทศไทย ซึ่งก็เป็นถือว่าเป็น โบรกจีนอีกแห่งหนึ่งนะที่เข้ามาขยายในเรื่องราวของธุรกิจในบ้านเรามากยิ่งขึ้นในตอนนี้นั่นเองนะคะบีกิมนี่เล็กสำหรับเขาแล้วนะ <laughs> ค่ะ เดี๋ยวเราพักสักครู่นะคะในช่วงหน้าติดตามกับคุณกรภัทรวรเชษฐ์นั่นเองนะคะใครยังมองตลาดดีอยู่ เดี๋ยวเราไปตามกับคุณกรภัทรกันค่ะ